แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเขมรซ่าท้าผู้กองอะตอมกรรมทันตาไม่ทันได้รบเดี้ยงแล้ว จากกรณีที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเล็กน้อยระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาโดยฝั่งทหารกัมพูชาโวยวายแสดงตนเป็นเจ้าของพื้นที่หลังจากที่ฝั่งไทยพาคณะ ไอ โอ ที เข้ามาลึกโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าไม่มีคำสั่งมาและยังพาสื่อมวลชนเข้ามาด้วยจนมีเหตุชุลมุนขึ้นนั้นหนึ่งในไวรัลที่เป็นที่จับตาจากเหตุการณ์ดังกล่าวคือภาพของทหารหญิงที่ชี้นิ้วปัดมือไล่ทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่หลังจากที่เข้ามาโวยวายในพื้นที่ของไทยซึ่งต่อมาทราบว่าทหารหญิงคนดังกล่าวคือร้อยเอกหญิงปวิชยาวลีสุขสันต์หรือผู้กองอะตอมผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยและล่ามประจำคณะผู้สังเกตการชั่วคราว เมื่อทางกัมพูชาได้เห็นว่าคลิปดังกล่าวของผู้กองอะตอมก็เกิดหัวร้อนกันเป็นแถวสรรหาสารพัดวิธีสกปรกเหมือนเช่นเคยจนถึงขั้นมีการนำภาพของเธอนั้นมาตัดต่อในลักษณะที่ไม่เหมาะสมจนสร้างความเข้าใจผิดแก่สังคมโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมร้อยเอกหญิงปวิชยาวลีสุขสันต์หรือผู้กองอะตอมได้ออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่มีผู้ที่ไม่หวังดีนำภาพของเธอนั้นในลักษณะวาบหวิวมาเผยแพร่ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งผู้กองอะตอมได้โพสต์ข้อความชี้แจงว่าขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ชี้แจงนะคะภาพที่ปรากฏในสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นภาพที่ใส่ชุดว่ายน้ำหรือภาพอื่นๆเป็นภาพตัดต่อทั้งหมดชีวิตนี้ยังไม่เคยใส่บิกินี่หรือแต่งตัววาบหวิวเลยเพราะแม่ดุมากหากเจอภาพดังกล่าวฝากช่วย report ด้วยนะคะขอบคุณค่ะส่วนด้านของทหารเขมรก็ไม่ได้มีการหยุดโจมตีค่ะล่าสุดท้าผู้กองอะตอมโดยบอกว่าแน่จริงมึงมาเจอกับกูจะหมัดมวยกับกูก็ได้หรือมึงจะยิงกับกูก็ได้
Idol គេហ្នឹងហ៎ idol ប្រទេសសៀមហ្នឹងគេធ្វើចងេងចងាងអី strong girl អីហ្នឹងមកនេះកូនមកនេះជួបគ្នាមកយើងស្រីស្រីដាក់ទុកអង្គុយនិយាយគ្នាបន្តិចចង់វាស់ដីបាញ់ក៏បានចង់មួយស្មើក៏បានមកនេះមកមកនិយាយគ្នាមក។
นางบอกว่าในคลิปนี้นะครับผมผู้หญิงที่ทำไม้ทำมือชี้เมชี้มืออย่างเงี้ยก็หมายถึงผู้กองอะตอมเนี่ยครับผมสวยๆคนเนี้ยแน่จริงมึงมาเจอกับกูมึงเก๋าเหรอมึงจะเป็นหมัดมวยกับกูก็ได้หรือมึงจะยิงกับกูก็ได้เจอกันได้เลยมันเลยแหมทำท้า เนี่ยเหรอเขมรต้องการสันติ Cambodia need peace โอ้โหฮุนเซนสันติบ้านเป็นงี้เหรอฮุนเซนท้าเขาไปทั่วเลยอิจฉาความสวยเขาอีกเอ้ย
และอย่างที่ทุกท่านน่าจะได้เห็นกันว่าทุกครั้งที่ทางฝั่งกัมพูชาพยายามจะโจมตีหรือใส่ร้ายประเทศไทยก็มักจะโดนเวรกรรมตามทันเสมอล่าสุดในโซเชียลมีการแชร์คลิปทหารหญิงนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโดยในคลิประบุว่าทหารหญิงป่วยไข้เข้ารักษาในโรงพยาบาลรายงานจากพื้นที่ชายแดนเผยว่าทหารหญิงกัมพูชานายหนึ่งล้มป่วยด้วยอาการไข้ป่าขณะปฏิบัติหน้าที่ประจำการในพื้นที่ป่าเขตชายแดนล่าสุดถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในฝั่งกัมพูชาแล้วโดยแพทย์ยังคงติดตามอาการอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวด้วยอาทิเช่นถ่ายรูปอัพเฟซแล้วกลับบ้านได้อย่าลืมไปรับกาแฟหนึ่งห่อวงเล็บยี่สิบห้าซองที่คลังด้วยนะส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะก็บอกว่าเอาเถอะทำเพื่อแผ่นดินเกิดถึงจะตายก็สมศักดิ์ศรีเพื่อชาติศาสนาพระสมเด็จฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเจริญละกูทั้งนี้สำหรับประวัติของร้อยเอกหญิงปวิชยาวลีสุขสารหรือผู้กองอะตอมผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยอายุ ยี่สิบแปด ปีสำเร็จการศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรชั้นต้นรุ่นที่หนึ่งและหลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรสายวิทยาการทหารรุ่นที่แปดปัจจุบันผู้กองอะตอมดำรงตำแหน่งผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยและนายทหารล่ามแผนกล่ามกองการภาษาต่างประเทศกรมข่าวทหารกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้กองอะตอมได้มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในการเสวนาแถลงผลปฏิบัติงานของกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเข้ารับการคัดเลือกเป็นผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยภาคภาษาอังกฤษผู้กองอะตอมเผยว่าการเป็นผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยถือเป็นเรื่องที่มองว่าไกลตัวเพราะงานส่วนใหญ่ออกแนวอยู่เบื้องหลังเนื่องจากงานเป็นล่ามมักจะอยู่เบื้องหลังเสียส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พบผู้คนส่วนงานพิธีกรก็ถือได้ว่าเป็นงานที่ท้าทายความสามารถเช่นกันซึ่งชื่นชอบงานที่ทำอยู่มากเพราะเป็นคนที่ชอบพูดชอบพบปะผู้คนใหม่ๆโดยเฉพาะกับกำลังพลของกองทัพต่างประเทศการที่เราได้พูดคุยกับคนที่มาจากต่างที่กันทำให้เราสามารถมองเรื่องเดิมๆในแง่มุมใหม่ๆได้นอกจากบทบาทในงานประจำแล้วผู้กองอะตอมยังเป็นติวเตอร์สอนวิชาภาษาอังกฤษพิธีกร สตาฟและ stage สองภาษาโดยเธอเคยสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ โทอิค ได้คะแนนถึง แปด ร้อยเก้าสิบห้า โดยมีสไตล์การสอนภาษาอังกฤษเป็นกันเอง ติวตั้งแต่ต้นจนจบ มีแบบฝึกหัดให้ทำ แล้วก็ติดตามผลทุกบทเรียนด้วย